แต่เท้า ข้าคิดว่าศพผู้หญิงก็คือศพของหลินฮุ่ยหมิ่น
นางเหลือหลินฮุ่ยหมิ่น โอ้โหอ้วนกว่าข้าอีกอะ
ลองลงไปแช่ในน้ำสัก2 วัน 2 คืนดูซิจะอืดไหม
ไม่ต้องหรอกรูปร่างข้าก็อืดพออยู่แล้ว
เพิ่งจะรู้ตัวเหรอ
เฮ้ย
เนื่องจากศพแช่น้ำนานเกินไปทำให้ไม่แน่ใจสาเหตุการตายแต่รอยจ้ำของศพอยู่ที่ด้านหลังในซอกเล็บไม่มีโคลนทรายในจมูกก็ไม่มีฟองออกมาดังนั้นตัดการจมน้ำตายออกไปได้เลย
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
ผู้หญิงเหรอมีผู้หญิงด้วยเหรออย่าหลอกกันนะมีผู้หญิงซะที่ไหน แถวเนี้ยแรงอาฆาตสูงจนจะเห็นของสกปรก กลับบ้านเถอะไม่ควรอยู่นาน
หมอความส่ง อยู่ๆข้าก็รู้สึกหิวเราไปกินโจ๊กกันเลยไหม
ของสกปรกชวนท่านไปกินโจ๊ก
ถังเหวินอู่ตอนนี้เราเจอศพของหลินฮุ่ยหมิ่นแล้วเจ้าอย่ามาอ้างว่าไม่มีหลักฐานยืนยันนี่ข้าย้ำคำเดิมสารภาพมาซะจะได้ลดหย่อนโทษ
ใต้เท้าข้าน้อยไม่มีอะไรจะสารภาพเสี่ยวหมิ่นฆ่าตัวตายเองไม่เกี่ยวกับข้าน้อยเลย